สวัสดีครับ ตอนนี้มาพบกับคูโบต้านะครับตัว 95 แรงม้านะครับ ราคา 699,000 บาท มีตัวรถด้านหน้า ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,158.2 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ก็คือ 1,000 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ สวยๆ อย่างนี้ครับ เก็บสีเก็บสนิม ล้อหน้าเนี่ยก็สภาพการใช้งานนะครับ ใบมีดด้านหน้ายังเต็มๆอยู่ มีเบรกถ่วงล้อให้นะครับ มีการ์ดให้นะครับ ราคา 699,000 บาท เท่านั้นเองครับพี่น้อง ตัวนี้นี่เราดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบของเหลว แล้วก็ซีลทุกอย่างที่เปลี่ยนใหม่ เราก็เก็บสีเรียบร้อยนะครับ ครับ ดูสภาพความสวยงามนะครับผม ครับยางหลังเนี่ยเราเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ยางสภาพใหม่ให้นะครับ เวทหลังมีแถมให้นะครับผม ผานหลังนี่เป็นผาน4ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้นี่พร้อมใช้งาน 699,000 บาท เป็นราคาเงินสดนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น 95 แรงม้าที่มีกระบอกข้างหลังช่วยในการยกช่วยในการกดได้นะครับผมของคูโบต้าเป็นรถมือสองนะครับ พร้อมใช้งาน สวยๆอย่างนี้แล้วครับพี่น้องสนใจเข้ามาติดต่อกับ ชาบ้านดอน 95 แรง มือสอง 699,000 บาท 0981471267 กับ ชาบ้านดอนนะครับ ตัวนี้รับประกันความพอใจนะครับของคูโบต้ารุ่นนี้นี่มีลูกค้าสนใจเยอะนะครับ แล้วก็รีบเข้ามาหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่าตัวนี้สวยจริงๆ แล้วก็ชั่วโมงการทำงานน้อยมาก 1,158 เท่านั้นเองครับผม ถือว่าได้ของดีในราคาหายไปเกือบครึ่งนะครับผม ครับสภาพใหม่มากครับบอกก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับยางหลังก็สวยครับ สภาพเต็มผานนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับใบนะครับโครงก็สวยๆอย่างนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับผม